อยู่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
จะบ้าเหรอคุณ อุ้ย
แชะ
เฮ้ยทำอะไรของคุณอะ
ถ่ายเซลฟี่ไงดูสิไม่เบลอด้วย
เฮ้ยลบเดี๋ยวนี้เลยคุณ
ลบอะไรนี่มันมือถือผมผมมีสิทธิ์ทุกอย่างจะลบทำไม
ลบเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นฉันลบเองฉันลบเองงั้นเอามาฉันลบเองนี่คุณ
ไม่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 
นี่เอามาดิ เอามาดิฉันลบเองคุณ เอามา เอามา
อยู่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
จะบ้าเหรอคุณ อุ้ย
ผมขอโทษนะ
ถ้าคุณจะขอโทษฉันน่ะคุณต้องขอโทษฉันทุกเรื่อง ตั้งแต่ที่คุณขี่จักรยานมากวนฉันกับพี่คิมเล่า
ผมไม่ได้กวนนะ ผมจะตามมาบอกคุณว่า คุณอยากคบกับคุณคิมเลย
ฉันจะคบกับใครก็เรื่องของฉัน คุณเองก็มีคุณแพทอยู่แล้วอะ
งั้นคุณตอบคำถามผมมาก่อนแล้วผมจะไป คุณชอบคุณคิมเหรอ ทำไมไม่ตอบอ่ะ ผมถามไม่ง่ายแค่นี้เอง ชอบ หรือไม่ชอบ
จูนครับ
ค่ะ
งั้นทิ้งรถไว้ที่นี่ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้เอารถผมไปใช้ก่อนได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
คุณจูน คุณยังไม่ได้ตอบคำถามมาเลยนะ
อ๋อ เรื่องเพลงที่ใช้ในงานแต่งใช่ไหมคะ เดี๋ยวจูนทำ list รายชื่อเพลงให้คุณโน้ตอีกทีก็แล้วกันนะคะ แต่เพลงที่คุณโน้ตบอกเมื่อกี้ จูนว่าไม่เหมาะ ไปกันเถอะค่ะพี่คิม
งั้นเจอกันนะครับคุณโน้ต
ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลังรักใคร ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลังรักใคร ยิ่งเกิดอาการห่วงใย ยิ่งมั่นใจได้เลยเมื่อเห็นเธอแล้วหวั่นไหว มันทำให้ฉันแน่ใจว่าฉันรักเธอ ความ